โอเคแล้วครับเราก็มากับ map
ไดโนเสาร์
นั่นแหละไดโนเสาร์
คุณอยู่ไหน
เราจะไม่ได้หนีกันนะครับกับคุณสตังค์เห็นตัวนั้นไหมเห็นไหม
ใช่ครับ
เราจะวิ่งไปงับมันนะครับลำเรียก เพื่อ เอาดิมาดิ มาดิ
โอ้
เอื้องำงำงำเอื้อ
เออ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 
เอื้อ เฮ้ยเอาดิดิเอาดิเอาดิ
เออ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 
ยังไม่ตายเหรอ
ให้ผมขยับบ้างให้ผมขยับบ้าง
ได้ขยับดิขยับดิ ยังไม่ตายเหรอ
ผมขยับไม่ได้เลยเนี่ยคุณทำอะไรเนี่ย
ยังไม่ตายเหรอ เอ้ยโดน
มาสิ
เอ้ยโดนนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอ้ย ตายซะ ไม่เห็นเก่งเลย แล้วก็เอ้ย เฮ้ยเราคือตัวอะไรกันนะเราจะสู้กับทีเล็กได้ไหมเนาะ อ๋อถ้าต้นไม้ขนาดนี้คนก็จะอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้อาจจะเอาเหรอ
ส่งเสียงร้องก่อนดิ้
เฮ ย เฮ้ยโดนนี่ไป เอื้อเอื้อเอื้อ
เออเออ
เอื้อเอื้อ
เออ
เอื้อเอื้อ
เออ
เอื้อ
นี่ไง
เจ็บนะ พี่เอื้อ โดนนี่ไป
เออมาสิ เออ
เอื้อเอื้อเจนี่ไปโดนด้วย
เออ
เอ้ย
มาสิมาสิ
เอ้ย นี่เอ้ย
มาสิมาสิ
เอ้ยแลกกันเหรอ เอ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ยไอ
เออเออ้
เจนี่
หนีหนีหนีเฮ้ย skill อะไรอ่ะขี้โกงอ่ะ
เอื้อโลกนี้มีไว้สำหรับผู้ที่แข็งแกร่ง คืออะไร
ป้องกัน
เราป้องกัน ไปไหนเอ่ยกลัวเหรอกลัวเหรอคิดว่าร้อนเลือดได้เหรอ
หนีหนีหนี
เอื้อ
เอา
เอื้อ
คุณเลือกเท่าไหร่ละ
เดี๋ยวสิไอ้นั่นมันมาแล้วมันมาแล้ว ไอ้
เฮ้ย
เอื้อ
เออเออ
เอื้อเอื้อ อู้เจ็บ เอานี่ไปคืน เอ้ยเอ้ย เอ้ยเจ็บนะ เอ้ยหนี ใครหนีกันเนี่ย
โอ้โห
เอ้ย ไม่โดน นี่นี่นี่
นี่ไงเออนี่เหมือนกันเหมือนกัน
เอาไปไม่โดน เจ็บนะเฮ้ย เอื้อ เอื้อเอื้อ
เออ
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 โอ้ยนึกว่าจะเก่ง เอานี่ไป
นี่ไง
อุ้ย ปล่อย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 
คุณตายคุณตายแน่
เอ้ยปล่อยปล่อยดิปล่อยปล่อย เฮ้ยปล่อยได้แล้วปล่อยได้แล้ว
เฮ้ย
เอ้ยปล่อยได้แล้ว
นี่แหละนี่แหละคุณเห็นตอนที่คนทำผมตอนแรกหรือยัง
เอ้ยไปทำ
เออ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 
เฮ้ยเอาดิไปทำอะไรไม่เห็นอะไร เฮ้ยปล่อยได้แล้ว เอื้อ
เอ้า ฮะ
ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต นะครับมีอะไรบ้างเอ่ย ไม่มี Robux
จริงป่ะ โอ้
ไม่มี Robux ไม่เป็นไรทุกคนเรา ไอเตี้ยนั่นไอเตี้ยนั่น
เอากำลังเสียงส่งเสียงร้องเลย
เฮ้ย ไปไหน
ให้ตั้งหลักก่อน นี่ไง
เอาไป
เอา
ไม่โดนหรอก อีกแล้วเฮ้ย ปล่อยได้แล้ว เอ
มาสิ้
ยยังไม่ปล่อยอีกกันไม่ปล่อยเลย
มาสิ มาสิ
เอ้
โอ้โห
ยกันไม่ปล่อยเอ้ยเจอครั้งเจอครั้งเจอครั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเอ้ย
คุณจะเอาผมเหรอเหยียบเท้าหน่อยเหยียบเท้า
เอ้ยเจอครั้งโอ้ยวิท่าไม่ได้ท่าไม่ได้ไม่ได้
นี่ไงนี่ไง
ทำอ่ะ โอ้ยเป็นไร
เย้
เป็นไร
นะโอ้อยู่ดีกัดกัดปุ๊บติดเลยอ่ะ เนี่ยผมอ่ะแข็งแกร่งสุด
ใครแข็งแกร่งสุดกันแน่
นี้ก่อน
คำราม เอ้ยยา มีคำรามกลับด้วย ไม่รักษามารยาทเลย <laughs> คำรามแล้วมันคำรามแล้วมันคำรามแล้ว ได้
ถึงสามเอ้ย
ไอ้ชิงสามก่อนดิไอ
โอ้ยโกแล้ว
เฮ้ยชิงสามก่อนดิดูสิ่งที่กดไว้ด้วยใครโกงไม่มี
เออ
เออฮะ
ผมฆ่าคนได้ผมก็ skill ด้วย
เกิดอะไรขึ้นไม่พอไม่พอเราไปเล่นใน บททั่วไปดีกว่า
ไป
เฮ้ยมาแล้วเราคือสัตว์ป่าสองพี่น้อง
จุด10%
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ยเกิดมาในดงเลย
เรามา
ไอ้
เรา
เอ้ยกัดเอ้ยไม่โดนเอ้ยว่า อันนี้ไป โดนคู่เหรอ ไอ้เอ้ยโดนจับโดนจับ เอางี้ดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหางโอ้ดูมาทำ ไอ้ตี ช่วยด้วย
ผมเลือกเจ้านี่เลย เดี๋ยวผมคำรามก่อน
อยู่ใต้ดิน
คุณชินุผมมาแล้ว
ช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วยเอาเลยเอามันเลย
มาแล้ว กระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้วโดนหมดโดนหมดโดนหมด
เอ้ยยังไม่ปล่อยเอาช่วยด้วยอยู่ใต้ เอาเป็นไร
ผมกัดมันแล้วผมกัดมัน
ผมเป็นไรผมบัก
ผมตาย
เเอาเถอะถ้าเราเถอะจะอยู่ในสภาพนี้ไอ้ไหน พอยไหน
ช่วยผมด้วย
อันนี้เหรอ พอยนี่เหรอ
หนีแล้วหนีแล้วหนีหนีหนี
โดนทิมอีกแล้ว
มาสิมาดิ
อันนี้ทิมได้ปล่อย
มาดิ
อันนี้ใครอ่ะ
ผม
โอ้ยโทษ
ตาย
เอาไปเอ้ย อย่างโกงอ่ะ ทำไมมันชนละมุนจังที่นี่
ไปวิ่งวิ่งเลย
ว่า
กระโดดกระโดด
เอ้ย
โคตรโหดอ่ะโคตรโหดอ่ะผมไปผม
อยู่ไหน
ไม่โดนลุมหรอก
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
อยู่คนเดียว
กำลังไปช่วยสายเติมแล้วนี่
<laughs> ใช่สายเติมซะด้วย
เอ้ย โอ้โอ้เข้าใจแล้วทำไมถึงเป็นสายทำไมมันโหดอ๋อเข้าใจแล้ว
ตาย ตายละคุณจะไปตีตัวนั้น
ทำไม
ลองตีดู
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เดี๋ยวผมจะไปช่วยคุณ ผมกำลังวิ่งไปผมส่งเสียงร้องด้วย
หนีอยู่
ผมกำลังไปผมเจอมังกรข้างทาง
มังกรอะไรอีก ไดโนเสาร์เจอมังกรเลย
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ช่วยด้วย
ผมกระโดดแล้วผมกระโดดแล้ว
แบบไหมโอ้ย
มันมาอีกตัวมันมาอีกตัว
เอานี่ไป ช่วยแล้วช่วยแล้วฝากเอาแล้วมันเปลี่ยนเป้าหมาย
เหยียบแล้วผมเหยียบแล้วผมเหยียบ
เฮ้ย เอ้ยไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้วเอ้ย
เออ
เอือ
แตกแตกหมดแตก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 หนึ่ง
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
จะตาย
เดี๋ยวมาชวนละมุนกันแถวนี้อูไดโนเสาร์ตัวเดียวถึงกับลุมขนาดนี้เลยเหรอนี่ขนาดนี่ขนาดเฮ้ย โอ้ยพ่นไฟได้เหรอ
ทำไมมันลุมฆ่าอย่างเดียวเลย
ตายแล้วโดนหาง
ดูก่อนมีเท่าไหร่
ขนาดนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ แล้วก็กำลังจะโดนฆ่า skill สามเลย skill สามมันกัดมันเลย
ใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้ ไป สักตัวเถอะ
หลายตัวมากเลยตอนเนี้ย
เอ้ย โอ้เถานี้ไปกิน
เออ โดนเสียบอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหตัวธรรมดาลุมอยู่ตัวเดียว ตายกันหมดเลยเหรอ
ไม่น่าจะใช่ ช่วยกันเออ
ตายแน่
ไม่ยอม
ต
เออ ทำไมตัวเรามันง่อยจัง
ตัวเรามันอย่างกากอ่ะ โอ้โดนลุมสกรรม
จะได้สักคิวไหมเนี่ยนี่ใครข้างหน้าที่โดนกำลังรุม
ผมเอง
มาช่วยแล้วออกไป ไม่โดนออกไป จะใช้สามกับมันให้ได้
สามแล้วสามไม่โดนอีก ผมโดนเสียบ
ไอ้นี่มาเป็นเครื่องสังเวยซะ ไป นี่ไป อย่าแย่งเหยื่อ บอกว่าอย่าแย่งเหยื่อ
แล้วผมไปแล้ว
ภาษาก็โดดมาเท่ๆ
อ๋อ ไปละ ไปหาตัวโหดดีกว่า
โอ้ยไม่ไหนจะได้สักทีเนี่ยโอ้ ผลักใครไม่ผลัก
<laughs> ไปแล้วผมไปแล้วไปแล้วมาตัวขาวๆเหรอ จะตาย
สักทีเธอ
ผมล่อไอ้ตัวดาบมาหา
อย่าไม่ได้แล้ว
มันมาแล้ว
ไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้ว
เอ้ย
ช่วยกันลง
โดนเสียบตาย วะผมพบเกิดมาใหม่อะ
ช่วยกันช่วยกัน ไม่โดน มันเสียบไม่โดนมันเสียบไปแล้วมันเสียบไม่โดน ไอ้โดน
เออมีตัว
ไปจากไหน
เสียมมีตัวเสียม
โอ้ย
ตายมันตายเหรอ
ตายแล้ว
เอ้ยผมว่า
ตายเหมือนกัน อุ้ยได้ตังค์ยิงแค่ตังค์ยิงแค่ต้องฆ่าขนาดนั้นหาพวกเดียวกัน กำลังสู้กับตัวสีขาวไม่ใช่
ไม่กำลังโดนสกรรม
ตรงไหนที่เพิ่งกระโดดออก
ทุกตัว ตัวตอนเนี้ย
ตัวเนี้ย ไม่ใช่
ใช่ตอนนี้ผมเอง เอ้ยเสียบผมไม่ได้เสียบ
เอ้ยผิดแล้ว
ไม่ใช่ละ โดนเสียบคู่
คือล่อหายแล้ว อะไรเนี่ย กัดไม่ปล่อยเลยนะ นี่ปล่อยได้แล้วนะ โอ้ทำไม damage มันกระจายจัง โอ้โอ้
ตาย ฮะ ตายคู่เอ้ยตายสามเลยเหรอ
ใช่
ยอดอ่ะผมอยู่ไหนวะกระโดด
เอ้ยช่วยหน่อย
มาเสียงเพลงมาแล้ว
วาย
เสียงลิขสิทธิ์มาแล้วมา
ว้ายเออ เอาตัวหลังอีกโอ้โห
กระโดดละ
ไงโดนจับอีกแล้วเนี่ยพี่แกยังไม่ปล่อยเลยเหรอ
เรียบร้อยกัดไม่ปล่อย เรียบร้อยตายเลย
เฮ้ย
เอ้ยกัดกันหน่อยกัดกันแล้ว
ข้างหน้าสินะ
อย่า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 ผมไม่ทำของตัวของคุณเลยนะ
ข้างหน้าสินะ
ตัวผม
เอ้
อย่าอย่าอย่าอันนี้ไม่
คำรามครูก่อน
เอา
เอ้ เอ้กิวสองเอ้
มันชอบไปทำไมเนี่ย เอออย่างนั้นก็โดนตัวมัน
ไอ้
เราจะตาย
กันไม่ปล่อยกันไม่ปล่อย
ตัวผม ตัวผม
กันไม่ปล่อยกันไม่ปล่อย
ตัวผมผมฆ่าคุณก็ได้
กันไม่ปล่อยกันไม่ปล่อย
คุณไม่ให้ตัวผมทำไมอ่ะ
ไม่ช่วยไม่ช่วย แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับทุกคน
โอ้ไปเจอกันทุกคนบ๊ายบายโดนฆ่าแล้ว
โอ้ยไป อุ้ยตัวอะไรไปแล้ว